ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับปู่
เจอกันอีกแล้ว
ครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมเนาะวันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่บ้านปู่ฤาษีเดินดงนะครับ
มี
ผมจะมาสอบถามแนวทางของปู่นะครับงวดนี้ก็ขอโทษขออภัยที่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังเนาะปู่เนาะครับงวดนี้ก็มาว่ากันใหม่นะครับท่านผู้ชมปู่ฝันดีแล้วใช่ไหมครับ ปู่
วันดี
ฝันดีแล้วนะครับ ทีนี้เห็นปู่ว่ามีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องนี่โทรมาบอกว่าให้ปู่ดูดวงให้ แล้วทีนี้ปู่ดูดวงว่าจะมีโชค เขาไปถูกรางวัลเลขท้ายใช่ไหมครับ ปู่
ใช่
รางวัลเลขเลขท้ายสามตัว
ห้า ห้าสี่เจ็ดมา
ห้าสี่เจ็ด
มันมีอยู่นะเลขเลขท้าย
อ๋อรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัว
อ่า
รางวัลละสี่พันใช่ไหมครับปู่
สี่พัน
ถูกกี่ใบครับปู่
ก็หยิบมาสามใบถูกใบเดียว
บอกใบหนึ่งก็ได้สี่พันบาท
ไปสี่พัน
อืม
ปู่บอกว่ามือมือมือข้าง ข้างขวาเนี่ยจะได้หยิบเงินไวๆนี่แหละ แต่ว่าไม่รู้เลขอะไรไม่ว่าเงินจะมาทางไหนไม่รู้แต่เห็นเห็นว่าได้หยิบเงิน
ครับ
ก็ไปหยิบลอตเตอรี่ ก็ได้สมใจก็ดีใจ
อืมครับ ก็คือว่าปู่ก็ดูดวงแม่นเหมือนกันเนาะ
มัน
ค่ะ
นะครับ หรือว่า FC ท่านไหนนี่อยากจะดูดวงแบบลายมือกับปู่เนี่ยก็เดี๋ยวแอดมินจะลงเบอร์โทรปู่ให้เนาะปู่เนาะครับ
ได้ได้
ก็คือวิธีในการดูของปู่เนี่ยก็คือว่าต้องดูลายมือใช่ไหมครับ
ใช่ดูลายมืออย่างก็ดูไปหูดูตาดูจมูก
อ๋อดูจากโงเ่เฮงในหน้า
ใช่โงเ่เฮงใบหน้า
ครับปู่
ใครชอบโกหกก็ก็ก็รู้ในในหน้านี่แหละ
ดูออกเลยใช่ไหมครับปู่
ดูออกเลย ใครชอบปิดความลับ ไม่ไม่ยอมบอกความลับ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก ก็ก็มีแบบประเภทนี้
อืมครับ
คือคือ ก็ถามเรื่องจริงปู่ก็บอกตามจริงว่า
ครับ ครับ
ทำไมชอบปิด ความลับความอะไรทำไมไม่บอก ไม่ไม่บอก
ครับ อ๋อครับ
ทำไมปู่ถามมัน ปู่มองเห็นว่าเองอะชอบปิด
อ๋อครับ
เขาก็ยอมรับว่าใช่
ตามันจะล็อกแรกล็อกแรกใช่ไหมปู่
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว เกี่ยวกับตาเกี่ยวกับจมูก
อ๋อแล้วแล้วแล้วแอดมินเป็นยังไงครับปู่แอดมินเป็นคนยังไงครับ
ว่าดังปึงแอดมิน
แต่ดังปึงนี่ชอบเปิดเผย
เออเปิดเผยเออ
แต่จมูกปิดๆหน่อยนั่นแหละ เรื่องเรื่องภายในไม่บอกใครเลย
อ๋อ
ไม่บอกชาวบ้านในรู้
อืมครับผม
เขาคิดว่าบอกทำไมไม่มีประโยชน์
ครับปู่
ค่ะ
เขาเลยเก็บกดเอาไว้พวกนี้
ครับ
นี่เคล็ดลับเป็นมีแค่นี้
อืม
แต่ว่าดูสันจมูกดู อ่าจมูก
ค่ะ
แล้วก็ดูรู้ว่าจะมีอำนาจไม่มีจะอยู่ในจมูก
อ๋อครับครับปู่อันนี้เป็นที่วิเป็นวิธีการดูดวงของปู่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
ใช่ ดูไปหูนี่ก็บ่งบ่งบอกถึงชาติตระกูล
อ๋อ
ชาติตระกูลปู่ย่าตายายของเรา
ครับ
คนมีเป็นยังไงยังไง คิ้วนี่ปู่บอกว่าอายุยืนไม่ยืน
ของผมยืนไหมครับปู่
จะเอากี่ปี ปู่ถามเลย
ผมก็อยากอยากอยู่ให้นานที่สุดนะครับปู่
อยากได้กี่ปี นั่นแหละเอาเอาแน่ๆเท่าไหร่
เอาสักเจ็ดสิบแปดสิบก็พอแล้วครับก็น่าจะเยอะแล้วแหละเจ็ดสิบ
เอาแค่นั้นใช่ไหม
ครับ
ปู่ฟันให้เจ็ดเก้า
เจ็ดสิบเก้าอื มไม่ได้นี่ไม่ได้บอกหวยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไม่บอก
แต่ว่าไปเบิ่งดวงอยู่อุดรเพิ่นว่า อายุสามสิบปีสิไปแล้วผู้ลางคนก็ท้วง
เอานะครับ
สิไปแต่ไวแท้เนาะวะ
อืมครับ อืมเจ็ดสิบเก้าเนาะอันนี้ของแอดมินเองนะครับท่านผู้ชมเนาะใครอยากจะดูดวงกับปู่นะครับเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์
ก็ยังดีเนาะอืม ค่ะ
เพราะว่าใบหูมันประกอบไง
โทรให้ โอ
มันไม่ใช่อย่างเดียว
้ ครับ
ใบหูก็ต่ำแล้วก็มีเนื้อเนื้อตรงนี้ก็เรียกเนื้อ
ครับ
ตรงใส่กระดอกหูกระดอกทองเนี่ย
ครับปู่ ครับ
ให้มีเนื้อเยอะ
แล้วมันแล้วมันจะเป็นไงครับปู่มันจะดีใช่ไหม
ๆ มันจะประกอบอายุเรา
อ๋อประกอบอายุเรา
ไม่ใช่ดูคิ้วอย่างเดียว
ครับปู่อืม
จมูกก็บ่งบอกถึงมีอำนาจ ระหว่างคิ้วก็บ่งบอกถึงว่า มีอำนาจไหม
ครับ
มีบารมีมีกลุ่มเชิงลูกน้องได้เยอะไหม
ครับ
เรามีธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยจะบ่งบอกนะมีอำนาจบารมีนี่
ครับปู่ ครับ
ลูกน้องเป็นร้อยก็คุมได้
อืมครับปู่
เนี่ย คนเรา มันอยู่กับบารมี
ครับปู่
แล้วจะได้เป็นใหญ่เป็นโตไหมอยู่กับไม่
ครับปู่อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยเนาะปู่เนาะเอาความฝันของปู่ ปู่ฝันตอนไหนครับปู่
ตอนนี้เราจะข้ามวันแล้วนะมันมัน
หลังจากที่เรือออกแล้ว
หมายถึงตอนฝันนี่มันมันหมายถึงตีหนึ่งตีสองแล้วไม่ใช่
อ๋ออ๋อมัน
ไม่ใช่อยู่ในระหว่าง
ค่ะ
จากอ๋อ ครับ
ความหมายเป็นงั้น
ครับ ปกติเขาก็จะฝันกันประมาณนี้แหละครับ แต่รอบก่อนนี่ปู่ฝันตอน
ครับ สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง แปลกอยู่
แต่ยังจะได้อยู่มันจะมาอยู่ไหมงอนนี้
ตัวไหนนะครับ ปู่แปดศูนย์สามใช่ไหมครับ
แปดศูนย์
ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
อ๋อห้าศูนย์แปดของงวดก่อนอืมแต่ว่างวดนี้
นี่ยังยังเสียดายอยู่
เอาของงวดนี้ดีกว่าเนาะปู่เนาะ
เอางวดนี้แล้วเอางวดต่อไปงวดใหม่เอาของใหม่เอาของเก่า
ครับ
จะทิ้งหรือจะแล้วจะคืนมาก็ไม่รู้
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเอาใหม่เรื่อยแหละ
ครับส่วนใหม่ก็จะเอาใหม่เรื่อยเลยเนาะปู่
อืม ใช่
ครับ ปู่ฝันในลักษณะยังไงครับในความฝันครับปู่
ก็จะไปไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าเห็นกล้วยก็แช่น้ำไปก็จำได้ว่ากล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองแช่น้ำไว้
อืม เป็นเครือเลยจำได้
อ๋อครับ
แค่นั้น
สังเกตถ้าปู่ฝันเป็นปริศนาเนี่ยปู่จะฝันแม่นนะครับผม
ก็ ก็ก็ตีเอา
ครับ อืม
กล้วยเขาคงไม่ตีเป็นอื่นเนาะ
ครับกล้วยก็เก้าอยู่แล้วนะปู่เนาะ
ก็กล้าอยู่แล้ว
ครับ น้ำก็หนึ่งอยู่แล้วนะครับผม
น้ำก็หนึ่ง แล้วกล้วยเครือหนึ่ง
กล้วยเครือหนึ่ง
อยู่ในน้ำ
น้ำก็หนึ่งโอ้
กล้วยก็เก้าเนาะค่ะ
ก็ปูตีสองอย่าง
ครับผม
ตีเก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
เพราะว่าหกนี่มันจะมาแทนเพราะกล้วยหอม
ครับ
ตีกับกล้วยหอม กล้วยนะ
ครับ
ก็เรียกกล้วยหอม
ครับ
หอมก็จะเป็นหกหรือเปล่า
อ๋อ
ก็ตีให้ตีกันเอาไว้เนาะ
แต่ ครับ
สองตัวเนี่ยจะชิงกันมาอยู่เนี่ย
ครับปู่ แต่ว่าในความฝันนี่กล้วยเป็นสีทองเลยใช่ไหมครับปู่
ไม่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 เขาเรียกชื่อกล้วยหอมทอง
อ๋อกล้วยหอมทองแต่ว่าไม่ได้เป็นสีทอง
ไม้เขียวมันเขียวอยู่ยังไม่สุก
อ๋อเขียวอยู่ อ๋อผมคิดว่ากล้วยเป็นสีทอง
ตามหลักเขาจะบ่มก็ต้องเอามาใส่โอ่งใส่ใบตองคุมใช่ไหม
ครับ
อันนี้ไปแช่น้ำ ก็ไม่รู้จะถามใครก็ไปเห็นอย่างนั้นแหละถ้าเห็นเจ้าของก็จะถามอยู่ว่าเคล็ดลับอะไรถึงไม่แช่น้ำ
ครับปู่ แช่ใน ในใน
หรือว่า หรือว่าแค่ให้ยางกล้วยออกหรือไงคิดว่า
อืมมันมันไม่มีนะปู่ใครเอากล้วยไปแช่นะใครเอากล้วยไปแช่นะ
ไม่ เลือเชื่อเอาฝันแบบนี้ก็มีฝันทีเดียวนั่นแหละ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
หรือว่าท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนี่ ตีเป็นตัวไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ
มันแล้วแต่คนตี
ครับ เหมือนตอนนั้นเนาะมีคนตีสี่สี่นะปู่ที่ปู่ฝันว่าอันนี้นะครับผมมันรางรถไฟ
รางรถไฟคู่
แต่ปู่ไปตีสองสองกับหนึ่งหนึ่งมันออกสี่สี่เนาะวันนั้น
ใช่
ครับเรารู้อยู่ว่ามันจะเบิ้ลนะครับ
แต่ว่าขนาดบ้าๆตีไปไปกก็ยังได้ได้เงินนะวันนั้นยังได้เงิน
ครับครับ
ยังได้เงิน
อืมครับแต่อันนี้ปู่ตีเป็นเก้าหกเก้าหกหนึ่งครับเพราะว่าอยู่ในน้ำต้องมีหนึ่งแน่นอน
ค่ะ
แต่สัญจรนี้ไม่น่าจะหนีเก้านะงวดนี้เนาะมันไม่มีเก้ามาสองงวดแล้วนะครับ
บ่แน่เนาะ สองหรือสาม สองงวดเนาะ
สองงวดแล้วนะครับผม
สองงวดแล้ว
แต่ว่าสูตรคำนวณของปู่ทำมาแล้วใช่ไหมครับ ปู่งวดนี้
ทำแล้ว
อืมปู่ทำมาแล้วสูตรคำนวณเนาะเดี๋ยวก็งวดนี้ก็ต่องวดให้ทั้งสูตรคำนวณแล้วก็เลขความฝันปู่เลยใช่ไหมครับ
อืม ได้เลย
อืมครับ แต่ว่าความฝันปู่เนี่ย ปู่ตีเป็นเก้าหกหนึ่งนะครับ แต่แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยจะตีเป็นตัวอื่นนี้ก็สุดแล้วแต่ FC แต่ละท่านเนาะปู่เนาะ
ใช่
นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเอาตามปู่เป็นหลักนี่แหละครับ เพราะว่าฝันปู่ปู่เป็นคนตีอาจจะแม่นกว่าใช่ไหมครับ
อย่าเชื่อปู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่ามันกันเอาไว้ด้วย
ครับครับ
อะไรก็ไม่มีแน่นอนเพราะว่า
ครับปู่
บางครั้ง บางครั้งก็เป๊ะเลยบางครั้งก็ไม่เป๊ะ
ครับกังกะเปบางครั้งก็ไม่เป
เป็นเป็นสิ่งที่กีรังไม่ยั่งยืน
ครับปู่
ทั้งทั้งที่เราว่าแน่ๆมันก็ไม่แน่
ครับ
ก็ต้องระวังไว้
ครับ
เพราะว่าอย่าอย่าทุ่มมาก เอาแค่หอมปากหอมคอ
ครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
เป็นทุกอย่างก็ ไม่อยากให้ทุ่มเทมากเพราะเวลาอกหักแล้วมันจะไม่สมหวัง
ครับ ก็
พอพอได้ลุ้นพอ
ครับก็ลูกปิงปองกลมๆเนาะปู่เนาะ
อ่า
วันนี้เอาเอาเป็นสูตรบนหรือว่าล่างก่อนครับปู่
ถ้าสามตัวคงจะเป็นบนนะเนาะจะตัดตัดออกเป็นสองตัวคงคงเสียดาย
โอ้ อ๋ออันอันนี้ปู่ทำเป็นสูตรหลักร้อยสามตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ใช่สูตรเลขฝันตัวนี้
อ๋อเลขฝัน
อ๋อ
โอ้ถ้าสำหรับเลขสูตรล่ะครับปู่ สูตรนี่ปล่อยปล่อยเป็นเลขสามตัวหรือว่าเลขสองตัวครับ
สองตัว
สองตัวเหมือนเดิมใช่ไหมครับปู่
เหมือนเดิม
แสดงว่าเลขสูตรของปู่นี่มันเดินดีมาสองงวด แต่ว่ามันมันหลุดงวดที่สามแล้วปู่เนาะ
อืม
ครับผมธรรมดาเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ
ไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ให้เก้าหกหนึ่งนี่ก็ตัดเอาด้วย
ครับ
ก็ก็ติดหนึ่งแล้วนะ วันนี้ อยากจะให้คูณด้วยกลัวกันพลาด
คูณยังไง อ๋อ
บน
หมายถึงว่า
ครับ
ล่าง
บนล่าง
ครับครับผม
อ๋อค่ะ
อืมบนล่างไว้ด้วย แต่ที่จะปล่อยนี่ก็คือว่าปล่อยบนหรือว่าล่างก่อนครับปู่รอบนี้
อยากทั้งบนทั้งล่าง แต่ให้แค่ บนให้เม็ดเดียว ล่างให้สองเม็ด
อ๋ออ๋อ ครับผมแขนแขนนี่ใช่ไหมปู่งวดนี้
แค่
อืม ครับ งวดนี้เนาะชุดคู่ชื่อเสียงแขนแขนไปเลยงวดนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
บนมีตัวไหนบ้างครับปู่
บนเนี้ย
ครับ
ค่ะ
สามสี่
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 ปู่มีเลขวิ่งเลขเด่นไหมครับปู่
ค่ะ
ไม่มี
โอ้ไม่มี
รักชอบพอๆกัน
ครับอืมบนสามสี่
ถ้าถ้ารักพี่เสียดายน้องก็ทั้งสองสามสี่
ครับ ครับ
ค่ะ
มาด้วยกัน
สามสี่แล้วล่างนะครับปู่
ล่างก็สี่ห้าห้าห้าสองตัว
สี่ห้าแล้วก็ห้าห้าครับ เขียนเขียนบนล่างแยกไว้ให้ด้วย แต่ว่าให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่เนาะ
แล้วไอ้ให้กลับด้วย มันมีตัวหนึ่งไม่ต้องกลับไปตัวหนึ่งมันต้องกลับ
ครับ
บนสามสี่เนาะค่ะ
ครับ ปู่ปล่อยแต่เลขพี่เลขน้องเนาะงวดนี้สี่ห้ากับห้าห้าแต่ว่างวดนี้สัญจรนะครับปู่
ก็แล้วแต่
สัญจรเชียงใหม่
สัญจรยังไงก็อยู่ในเมืองไทยเขาก็ชุด
ครับปู่
ลูกบอลก็เอาไปจากกรุงเทพก็
ครับ
เปลี่ยนแต่ที่ก็ไม่เท่าไรหรอก
ครับอืมแต่รู้สึกงวดนี้เลขจะออกเหมือนที่ปู่ปล่อยนะครับ ยกตัวอย่างเลขพี่เลขน้องนะปู่เนาะครับ ผมว่ามาแน่เลขพี่เลขน้อง
ก็ยังงวดที่แล้วยังหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะก็ยังมา
ครับ ครับ แล้วงวดนี้สัญจรจะต้องออกเลขที่ค่อนข้างที่จะลงทุนยากนิดนึงนะครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก ยังไงก็เป็นของเราถ้ามันจะมา
ครับ
อืม
ก็คืองวดนี้ปู่ก็พยายามให้แนวทางมันน้อยที่สุดนะครับ
มาที่สุด
ครับเป็นปู่เด่นตัวไหนมากกว่ากันครับ
เด่นบนนั่นแหละตัวบนนั่นแหละ
เด่นบนสามสี่เด่นบนสามสี่นะครับ เดี๋ยวอันขีดเส้นใต้ไว้ให้กับท่านผู้ชมเลยเนาะ
ค่ะ
ประมาณตัวเดียว
ครับ แล้วแล้วเหลือเลขความฝันของปู่นี่จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหรือว่าหกหกหนึ่งอย่างนี้ได้ไหมครับปู่ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ
ก็ตามฝันก็ตีอย่างนั้น
ครับ
ไม่ได้ตีเป็นอื่น
ครับ
เพราะกล้วยวีหนึ่งก็เป็นหนึ่งกล้วยก็เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ กล้วยหอมก็เป็นหกคิดว่าหกกับเก้ามันก็มาแทนกันได้
ครับ
มันมันเคยชินกันมา
ครับ
แล้วก็ถ้าตัดก็มีหนึ่งหกหนึ่งเก้า
ครับ
เลย
มันคิดปู่คิดว่างวดนี้มันมีเปอร์เซ็นต์จะมาหามอีกไหมครับปู่
อันนี้ไม่ฟันธง
ครับ ไม่แน่เนาะสองสองหนึ่งอาจจะมาเก้าหกหนึ่งแล้วว่าหกหกหนึ่งก็ได้นะปู่เนาะ เพราะว่าเคยเห็นแต่มันออกหลายๆงวด
ก็ ก็ดูในสูตรก็ก็ไม่กล้าเถียงสูตรสูตรมันได้อย่างนี้ไง
ค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าได้หลัก ถ้าได้หลักสี่ปูบวกเพิ่มเป็นห้า
ครับ
บวกหนึ่งไง
ค่ะ
ครับ
เมื่อเมื่อก่อนได้สองก็บวกเป็นสามได้หนึ่งไง
ครับ
ก็ได้มันออกสามสองอ่ะนะที่ว่าไม่กลับอ่ะนะ
ครับ
มันก็สูตรเดียวกันนี่แหละ
อ๋อครับ สูตรคล้ายๆกัน
มันก็เข้ามาตั้งแต่งวดศูนย์ศูนย์นู่นตั้งแต่นิวยังไม่มานั่นแหละ
ครับ อืม
งวดนั้น
คือเลขสูตรสองตัวนี้ใช่ไหมครับปู่
สูตรสองตัวนี้
ครับ แล้ว
แต่ว่าเด่นที่ที่ทำเลขเด่นได้ก็สี่
อ๋อ เด่นสี่ใช่ไหมครับปู่งวดนี้
วันนี้เด่นสี่
ครับ แล้วเก้าหกหนึ่งนี้มีในเลขสูตรหลักร้อยของปู่ไหมครับ ในในในใบหลักร้อยของปู่เนี่ยนะครับ มีอยู่หรือเปล่าเพราะผมเห็นแวบๆอยู่วันนั้น สูตรหลักร้อยของปู่ แต่ในสูตรหลักร้อยของปู่น่ะ เข้าสามตัวทุกงวดเลย ถ้าจับจับให้เป็นนะ
อืม
มีทุกงวดเลยนะครับศูนย์สี่สี่แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีหกเก้าสองมีหมดหกหกศูนย์ก็มีหกหกห้าก็ยังมีนะครับท่านผู้ชม
มีแต่หกหนึ่งเก้า
มีแต่หกหนึ่งเก้า
ใช่
อ๋อหกหนึ่งเก้าเหมือนกัน อืม
ก็นั่นแหละ
เป็นโต๊ด
หกกับเก้ายังคู่กันมาอยู่ชิดกันมาอยู่
619
อืมครับนะสูตรหลักร้อยปู่ยังมีนะครับผมหกหกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกเนี่ยเลข
ค่ะ
ตรงกับสูตรคำนวณของปู่เลยเลขความฝันนะครับ
หนึ่งหก
นี่แหละส่วนใหญ่เลขมันจะออกแบบนี้แหละ ออกพิสดารนี้แหละ
ใช่
ค่ะ 619 ก็สวยนะคะ
อืม
ครับ
อืม
สวย กลัวอยู่ เพราะว่าวันนี้นี่เห็นอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าเลขสี่ห้านี่มันเป็นเลขของของคนที่มีอำนาจคนเก่าเนาะที่เขาเคยพูดเอาไว้ แล้วงวดนี้นี่เขาได้กลับมาเป็นนายกอีกแล้ว ไม่แน่อาจจะกลับมาออกก็ได้นะครับปู่
อืม
สี่ห้าห้าห้าอย่างนี้เนาะนะครับ ตรงกับสูตรคำนวณของปู่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผีผีที่มาบอกปู่นั้นนี่ยังยังมาอยู่หรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็นยังไม่เห็นมาเลย
อ๋อครับ ที่ว่าปู่ฝันเกี่ยวกับเลขตัวนี้นี่ก็ฝันคือคือฝันแค่นี้ใช่ไหมครับ
แค่นี้วันนิดเดียววันแค่นี้
ครับ
วันจำได้
ครับ ฝันจำได้
ก็ฝันเห็นกล้วย
กล้วยก็เก้าอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
กล้วยก็เก่าอย่าง
ครับ
ค่ะ
ครับ
กล้วยเราก็จำได้ว่ากล้วยอะไรอะไรเราเราก็ดูดูมันมันมันอยู่ในน้ำแต่น้ำมันใสไง
ครับ ครับ
มองเห็นชัดว่าเป็นกล้วยหอมทอง
ครับอืมหลังจากที่ปู่ฝันปั๊บก็สะดุ้งตื่นเลยใช่ไหมครับปู่
ใช่
อ๋อ
ตื่นจำได้
ครับครับเนาะยังไงเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนี่ถ้าปู่ฝันดียังไงเดี๋ยวแอดมินจะมาตามปู่โค้งสุดท้ายอีกนะครับผม
ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวฝันดีจะบอก
เผื่อเผื่อฝันดีคืองวด
ครับผม
26 29 นั่นเนาะค่ะเนาะ
อืม เม็ดเดียวเลยเนาะ
ค่ะเม็ดเดียว
นะครับบางที
อ่าไอ้นั่นไอ้นั่น ไม่ใช่ผีบอกเป็นคนเป็นเป็น
เป็นเป็นเด็ก
ค่ะอ๋อ
เป็นเด็ก เป็นลูกเป็นหลานจำได้
ครับ
ค่ะ
ก็นอนกลางวันเนี่ย
อืม
ก็มาบอกก็จำได้
ครับ แต่ว่าบางทีนะปู่ฝัน บางทีฝันว่าเป็นตัว บางทีก็อาจจะไม่ถูกเนาะปู่เนาะ
ใช่มันงวดที่แล้ว
ครับ งวดนี้ก็ไม่แน่ ฝันปริศนาอย่างงี้อาจจะแม่นก็ได้นะครับผม
ค่ะ
หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยตีเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มาก ๆ นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้มีโชคมีชัยไปก็บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ครับ
ให้ถึงฝั่งทุกประการ
สาธุค่ะ
ครับ สา ธุ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ฤาษีเดินดงนะคะท่านผู้ชม ความฝัน 961 สูตรบน 34 ล่าง 45 แล้วก็ 55 นะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆทท่านนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ได้ ได้ตัวไหนแม่นะ?